พับตั่วกิมทรงทอง ไหว้บรรพบุรุษค่ะ พับตั่วกิมทรงยาว ใช้ตั่วกิมพับทางยาว เราจะพับให้เป็นแบบทรงทองนะคะ ม้วนสีแดงให้ซ้อนกันพอประมาณ ต้องมือเสมอๆหน่อยนะคะ จะได้มีขนาดที่เท่ากัน และอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ ทำทางยาวไปแล้ว อันนี้จะเป็นแบบทางขวางค่ะ ทางขวางต้องระมัดระวังนะคะ เราต้องม้วนให้เยอะสักครึ่งหนึ่งค่ะ ตอนพับหัวกับท้ายก็ต้องรีดให้สนิทด้วย ให้เรียบ เสร็จแล้วก็กดตรงกลาง หักลงไปเลยค่ะ และต้องมั่นใจว่ามันอยู่ตรงกลางแล้วหักภายในครั้งเดียว จะได้ลักษณะเป็นก้อนทองค่ะ ไว้ไหว้บรรพบุรุษและวิญญาณ